ครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ มื้อนี้วิถีชีวิตพอเพียงกับพาพี่พาน้องเฮามาท่งมาท่า มาไฮ่มานา มาฮั้วมาสวนคือเก่าแล้วเนาะพี่น้อง พาพี่พาน้องเฮามาชมบรรยากาศ อยู่ฮั้วอยู่สวนอยู่ท่งอยู่ท่านี่แหละครับ ค่ำมาแลงมาก็มา เป็นกิจวัตรประจำวันนี่แหละครับ เอาอาหารมาให้ไก่ เอาอาหารมาให้ปลาเนาะพี่น้อง ปงไก่น้อยได้สามสี่ตัวพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้อยากเบาะยากจักหน่อยเนาะ อันนี้แม่นี่ก็ได้สี่ตัวครับ บ่เป็นหยังพี่น้องเฮา เฮาเลี้ยงแบบธรรมชาติครับ เขาเบาะได้จักโตก็ถือว่าเป็นธรรมชาติไป เฮ็ดฮังให้เขาเนาะพี่น้อง เสร็จแล้วเขาไปไข่เขาเบาะได้สี่โตนี่ก็เลี้ยงต่อไปแล้วครับพี่น้อง เลี้ยงกันไว้จังซี่แหละครับ เอาไว้ถ้าลดค่าใช้จ่าย เอาไว้ถ้าเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวเฮา เคยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งหลายรอบแล้วครับ พี่น้องเฮาก็อย่าเพิ่งเบื่อเด้อครับ มื้อใดวิถีชีวิตพอเพียงก็พามาแต่ฮั้วแต่สวน มาเบิ่งไก่ มาเบิ่งสวนอยู่ท่งอยู่ท่า อันนี้เป็นกิจวัตรประจำวันของวิถีชีวิตพอเพียงแหละครับพี่น้อง ต้องขออนุญาตพี่น้องเฮา พามาเลาะฮั้วเลาะสวนเลาะเบิ่งพืชผลผลิตที่เฮาปลูกไว้นี่แหละครับ ต้นบักนาวเฮาก็โอเคอยู่ครับ เมื่อคืนนี่ฝนตกครับพี่น้อง ฝนตกลงมาก็เติบหนึ่งเนาะ ถือว่าแฮงบ่ ก็บ่ปานใดครับ แต่ว่าก็ตกดนอยู่ ตกดินซุ่มดีอยู่ครับพี่น้อง อย่างต้นบักนาวเฮาก็ซุ่มดีอยู่ครับ ก็เลยเอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งครับ เริ่มห่างแล้วครับ ฝนก็ได้ ตกอยู่แต่ว่าก็ตกบ่แฮงเด้อพี่น้อง พอซุ่มๆนี่แหละครับ บักนาวก็กำลังติดหน่วยเนาะพี่น้อง รายการอยู่ครับ บักนาวที่ปลูกไว้ฮั้วไว้สวนเฮานี่ล่ะ กำลังติดหน่วย ให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งครับ เคยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งหลายรอบแล้วล่ะครับ โอ้ล่ะพี่น้อง ยาวไปทางพุ้นล่ะครับ เป็นบักนาว ปลูกไว้ถ้าอยู่ถ้ากินในครอบครัว เอาไว้ถ้าเสริมรายได้เฮาอีกส่วนหนึ่งครับ เอาไปวางหน้าร้านเซเว่นกลางท่งเฮาก็พอได้ขายอยู่ครับพี่น้อง แม่คงแม่ค้าอยู่ตลาดเพิ่นสั่ง เฮาก็เก็บให้เพิ่นครับ บ่ได้ยาก ขอแต่ว่าเฮามีเอาไว้ถ้าอยู่ถ้ากิน เอาไว้ถ้าขายครับ แขกพี่แขกน้องเฮาก็เยอะคือกันครับ พู้นถัดลงไปครับพี่น้อง พู้นบ่อปลา บ่อปลาที่น้องหมาดุกดิกมักลงไปอาบน้ำทุกมื้อ มื้อนี้ก็อาบน้ำเด้อครับพี่น้อง ยังบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง เดี๋ยวนี้ดุกดิกออกมาสวนนี่ต้องออกมานำทุกมื้อครับ ได้ยินเสียงรถบ่ได้ น้องหมาดุกดิกนี่ต้องแล่นนำหน้าเลย เขามาอาบน้ำทุกมื้อ มื้อนี้ก็ลงน้ำไปแล้วครับ ขึ้นไปแล้ว เอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งครับ บรรยากาศอยู่ฮั้วอยู่สวนอยู่ท่งอยู่ท่าเฮานี่ล่ะ อยู่ไฮ่อยู่นาเฮานี่ล่ะครับ อยู่ข้างๆ ศาลาน้อยเฮานี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ศาลาน้อยบ่มีไผอยู่นี่ล่ะครับ ได้แต่ปัดแต่กวาดถูไว้เนาะพี่น้อง มีโอกาสจั่งมาอยู่ เฮ็ดไว้อยู่สวนเฮานี่ล่ะ แต่ว่าก็บ่ทันได้มาอยู่ บ่ทันมีโอกาสได้เข้ามาอยู่เป็นกิจจลักษณะ เห็นบรรยากาศมันงามๆ ครับพี่น้อง ฝนตกเมื่อคืนเนี่ย ความชุ่มความเย็น อยากให้ตกจั่งซี้ดูๆ อยู่ครับ ข้าวมันสิได้งามเนาะพี่น้อง เดี๋ยวนี้ดำนาไว้กับข้าวครับ ดินก็เริ่มแห้งแล้วครับ น้ำเริ่มเมิดแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนตกลงมาก็ไคแหน่จักหน่อย พอได้ชุ่มได้เย็น สระน้ำของน้องหมาดุกดิกลงอาบพุ้นก็เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงครับพี่น้อง ปลาก็ที่เลี้ยงไว้ก็ถือว่ามีน้ำมีท่าเพิ่มขึ้นมา ก็สิได้รอดตายแล้วครับ วิถีชีวิตพอเพียง เอาสวนน้อยๆ อยู่ท่งอยู่ท่ามาฝากพี่ฝากน้องเฮาครับ ฝากช่องวิถีชีวิตพอเพียง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำนะครับพี่น้อง จะได้บ่พลาดคลิปเด็ดให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งครับ ขอบคุณพี่น้องเฮาครับ สวัสดีครับ